ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุไฟนะคะ ประจำวันที่ 16-31 พฤษภาคมนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุไฟก็คือชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และก็ชาวราศีธนูนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทางลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันโอเค เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุไฟนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรืออาจจะเป็นคุณทั้งคู่เลยก็ได้นะ ที่มีประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ เหมือนแบบ เวลาที่ เราให้ใจใครไปหรือว่าทุ่มเทอะไรกับใครเนี่ย คุณมักจะได้เจอความสัมพันธ์ที่ผิดหวังหรือว่าเจอคนที่เขาทำอะไรลับหลังคุณ ตลอดเลยนะคะ มันก็เลยทำให้ บางครั้งบางทีเนี่ยพอเราเจ็บซ้ำๆหรือว่าเรา รู้สึกผิดหวังซ้ำๆมันก็เลยกลายเป็นกำแพง ที่เกิดขึ้นนะคะในใจของเรานะคะ คือไพ่พยายามที่จะพูดว่าคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี้ยเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะอะแล้วก็เจ็บมาหนัก เพราะฉะนั้นเรื่องความรักก็ไม่ค่อยคาดหวังแล้วก็มีกำแพงค่อนข้างสูง ทีนี้ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาพยายามพูดคุยหรืออะไรยังไงอะก็ยากที่จะเข้าไปในใจคุณได้ เพราะว่าลึกๆในใจคือมีกำแพงอยู่แล้วยาวเป็นกำแพงเมืองจีนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยเวลาที่มีใครเข้ามาอย่างมากก็อาจจะได้เป็นแค่เพื่อนหรืออาจจะได้เป็นแค่คนคุย คุณจะใช้เวลานานมากๆในการที่จะตัดสินใจหรือว่าในการที่จะตกลงในการที่จะยอมรับใครคนใดคนหนึ่งเข้ามา ซึ่งในอดีตที่ผ่านมามันยากที่คุณจะยอมรับใครสักคนเข้ามาในชีวิต เพราะว่าเมื่อคุณผิดหวังในแต่ละครั้งคุณมีกฎขึ้นมามากขึ้น หรือว่าคุณมี อะไรบางอย่างข้อตกลงอะไรบางอย่างกับตัวเองมากขึ้น เช่นสมมติว่า จะมีใครเข้ามาคุณก็อยากที่จะให้ศึกษาดูใจกันนานๆ แล้วก็ลองดูนู่นดูนั่นดูนี่ คือมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันก็เลยกลับกลายเป็นว่า ถึงแม้ว่าจะมีคนอยากเข้ามา คือมันก็ยากที่จะผ่านด่านเหล่านั้นเข้ามานะคะ แล้วคุณเองค่อนข้างที่จะปกป้องตัวเอง แบบมากๆเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรนะคะ กับใน episode นี้นะ Main energy นะคะที่ออกมานะคะสำหรับใน episode นี้นะคะก็คือไพ่ Three of Cups นะคะหรือว่าไพ่3ถ้วยนั่นเองนะ1ดาบนะคะ High Priestess ถือดาบนะคะแล้วก็เป็นไพ่8เหรียญนะคะเดี๋ยว เปิดไพ่ของเขาเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันทีเดียวนะคะแน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ เดี๋ยวขอ clarify เพิ่มเติมหน่อยนะ โอเค เอาล่ะสำหรับของชาวธาตุไฟนะคะใน episode นี้มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงมากๆนะคะว่าจะมีใครคนหนึ่งเข้ามาแล้วก็ หรือว่าเขาเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วเข้ามาวนเวียนในชีวิตคุณสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าดูแล้วไม่ได้เป็น energy ใหม่ขนาดนั้นนะคะเป็นคนที่เข้ามาพูดคุยกันสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ มีความเกี่ยวข้องในเรื่องของ รูทีนหรือว่าชีวิตประจำวันของคุณไปแล้วในตอนนี้เช่นสมมุติว่าคุยกับคนนี้เช้าเย็นก็ยังคุยกับคนนี้เช้าเย็นเหมือนเดิมคือ มีบทบาทแล้วอะในเรื่องของ บทบาทในชีวิตประจำวันนะคะเขาเริ่มมีแล้วนะคะหรือว่าคุณเองไปมีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนคนนั้นแล้วทีนี้ความสม่ำเสมอความอะไรใดๆมันมีนะคะแล้วก็ใน episode นี้คุณจะสามารถ sense ได้ถึงความต้องการของอีกฝ่ายที่ค่อนข้างชัดเจนหรือถ้าในอดีตที่ผ่านมาคุณเคยพูดคุยกับคนคนนี้แล้วมีความรู้สึกยังไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เขาเข้ามาเนี่ยเขาอยาก ให้คุณอยู่ใน status ไหนอยู่ในเป็นเพื่อนเป็นคนคุยหรือว่าเป็นอะไรใน episode นี้ค่อนข้างชัดเจนว่าคุณจะได้เห็นผ่านการกระทำของเขาหรือเป็นคำพูดของเขาที่ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาเลยว่าเขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ ไพ่ค่อนข้างดีแล้วก็ happy นะคะค่อนข้างที่จะ สดใสเลยนะคะอะไรใดๆที่สงสัยอยู่ใน episode นี้จะได้เคลียร์ถ้าเขาคนนั้นมีปัญหาอะไรใดๆก็ตามที่หงุดหงิดจุกจิกกวนใจก็มีเกณฑ์ที่ว่านางจะเคลียร์ได้นะคะในช่วงนี้หรือว่าใน episode นี้หรือเราจะเห็นทิศทางของการที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเช่นว่าโอเคเขามีปัญหาคาราคาซังและเขาต้องการที่จะปรับปรุงหรือเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเขาอยากที่จะไปต่อกับเราเขาอยากให้เราสบายใจอะไรใดๆคือมันดูเป็นประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ ดูไพ่เขากันบ้างนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง คนคนนี้ค่อนข้างที่จะทำงานหนักในความสัมพันธ์พอสมควรนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีกำแพงในใจ เป็นคนที่เจ็บมาหนัก มีบาดแผลต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นคุณค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัว ทีนี้คนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย ดูแล้วเขาก็มีความรู้สึก ถูกชะตากับคุณ แล้วก็อยากที่จะสานต่อ เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นดูแล้วเขาก็ ในอดีตที่ผ่านมาก็เห็นว่าเขาพยายามที่จะค่อยๆคุย ค่อยๆใช้เวลา ค่อยๆ ใส่ความสม่ำเสมอในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณกับเขาคุยกันและเขามีความรู้สึกว่ามันใช่ มันคลิก และเขารู้สึกว่าเราทั้งคู่สามารถไปต่อกันได้ คนคนนี้มีความหลงใหลในตัวคุณอยู่พอสมควรนะคะ แล้วมีความรู้สึกอยากที่จะไปต่อ อยากทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ Official ค่ะ เขาค่อนข้างที่จะลงมือหรือว่าทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้พอสมควรนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมของธาตุไฟกันนะคะ ว่าใน episode นี้ตัวคุณเองนะคะ จะเป็นยังไงอีก คุณเองมีความรู้สึก ดีให้กับคนคนนี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าคุณไม่อยากที่จะกระโดดเข้าไปในความสัมพันธ์นี้ เลยแบบฉับพลันหรือว่าแบบรวดเร็ว คุณไม่อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันรวดเร็วขนาดนั้น คุณอยาก take time คุณอยากใช้เวลา คุณอยากไปเรื่อยๆ เพราะในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะสอนให้คุณได้รู้ว่าการกระโดดเข้าไปในความสัมพันธ์แบบรวดเร็วมันส่งผลเสียกับคุณยังไง เพราะฉะนั้นคุณอยากจะศึกษาใครสักคนแบบให้ดีแบบให้รู้เช่นเห็นชาติกันไปเลยนะคะ แต่ใน episode นี้ซินเห็นว่าตัวคุณเองอาจจะมีคำพูดอะไรบางอย่าง หรืออาจจะมีการสื่อสารอะไรบางอย่างกับเขาว่า เรา เป็นคนพิเศษของกันและกัน ถึงอาจจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ อันนี้คือ in case ที่แบบว่ากำแพงในใจหนามากๆนะ คือถึงจะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์แต่เราก็ชอบเธอ หรือว่าเราก็รู้สึกดีกับเธอ มีเกณฑ์ที่ว่าจะพูดความรู้สึกดีๆ หรือว่าเป็นคำพูดดีๆ ให้กันและกัน เป็นคำสารภาพ เป็นอะไรที่บอกไปแล้วทำให้ใจฟูประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดูเขากันนะคะว่า และใน episode นี้เขาจะเป็นยังไงอีก เขาดู ยอมรับได้กับในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เขาสามารถยอมรับได้กับการที่โอเค ตอนนี้เราเป็นคนพิเศษกัน แล้วคุณยังไม่ได้ขยับความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ เขาเข้าใจคุณถึงแม้ว่ามันอาจจะขัดกับความต้องการของเขา แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะเข้าใจคุณได้ เพราะว่าคุณคุยกับเขาอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเหตุผลพอสมควร เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าในตอนนี้เราทั้งคู่อาจจะยังไม่ได้ ตกลงปรงใจกัน ขนาดนั้น แต่ว่าก็ happy กับการที่มีกันและกันอยู่ และคุณทั้งคู่อาจจะมีการ plan หรือว่าพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องในอนาคต plan มาเจอกัน plan ไปเดทกัน plan ใช้เวลาร่วมกัน หรือ พูดคุยกันถึงเรื่องอนาคต แล้วก็ทำให้บรรยากาศความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควร ซึ่งว่าใน episode เนี้ยความสัมพันธ์เนี้ยมัน ก้าวขึ้นไปอีก step หนึ่ง คือถึงมันจะยังไม่ official แต่มันก็ใกล้แล้ว ทั้งคู่มีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน แล้วก็พูดในสิ่งดีๆให้แก่กัน บางคนก็คือแสดงออกผ่านการกระทำค่อนข้างชัดเจนว่าจริงจังนะคะ อยากจะไปต่อมากกว่านี้หรืออะไรมากกว่านี้นะคะ หรืออีกในกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ใช่ทั้งหมดที่ซิดพูดมานะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคนที่เราไปดีลอยู่ด้วยเนี่ย เขาเองก็มีใจให้เราแหละ แต่ว่าเขาเองดูติดพันธะหรือภาระอะไรบางอย่างของชีวิตเขา เช่น กำลังจะหย่า กำลังจะเลิก หรือว่ามีคนเก่าๆเข้ามาพัวพันในชีวิตของเขา แล้วเขายังไม่ clean แบบสนิท ใน episode นี้เราจะเห็นเลยว่าเขาพยายามที่จะเคลียร์ตัวเอง เขาพยายามที่จะ clean ตัวเองเพื่อเรา เพื่อความสัมพันธ์นี้ เพื่อที่ว่าให้ความสัมพันธ์มันสามารถดำเนินต่อไปได้ คือเราจะเห็น การเจริญเติบโตของความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางที่ดี แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่เราเองพึงพอใจนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับของชาวธาตุไฟนะ ใน episode นี้นะคะชาวธาตุไฟ episode นี้ชาวธาตุไฟตัวคุณเองรู้สึกยังไงคะกับเขาคนนั้น คุณเองก็ชอบเขามีความรู้สึกดีๆให้กับเขา แต่คุณยังอยากให้เวลาต่อไปในความสัมพันธ์นี้ไพ่เดิมๆออกมาหมดเลยนะคะ คือคุณอยากที่จะไป ต่อในความสัมพันธ์นี้แบบช้าๆ แต่ว่าโอเค เราทั้งคู่เป็นคนพิเศษกันนะ แล้วก็คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ก็เป็นคนที่คลิก ก็เป็นคนที่ใช่ ก็เป็นคนที่คุณมีความรู้สึกว่า อะถ้าสมมติว่าได้เข้ามาอยู่ในชีวิตเราจริงๆ เราคงจะ happy เราคงจะมีความสุขเช่นกันนะคะ บอกแล้วไพ่เดิมๆออกมาหมดเลยนะคะ แล้วก็ คุณรู้สึกมั่นใจเขาในระดับหนึ่งประมาณ 80% คุณรู้สึกโอเคกับการที่มีคนคนนี้อยู่ในชีวิต แต่คุณอยากดูต่ออีกหน่อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวดูเขากันนะคะว่าใน episode นี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Lovers บางครั้งบางทีเขารู้สึก ค่อนข้างเป็นกังวลเกี่ยวกับความนิ่งแล้วก็ความเงียบของคุณบ้างในบางครั้งนะคะ บางครั้งบางทีก็ทำให้เขาคิดมากพอสมควร Tower ในที่นี้คืออะไร Empress ใน episode นี้อาจจะมี บางเรื่องเข้ามาแล้วก็ทำให้เขา ตัดสินใจอะไรบางอย่างได้เกี่ยวกับความรู้สึกของเขาเอง เช่น มีปัญหาอะไรกันแล้วก็มาคุยกันใน episode นี้ หรือว่าในช่วงนี้แล้วก็ทำให้เขา รู้สึกตกหลุมรักคุณมากกว่าเดิม หรือรู้สึกดีกับคุณมากกว่าเดิม ประมาณนั้นนะคะ หรือ มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์นี้ happy มากกว่าเดิมเซตว่าน่าจะเป็นปัญหาของใครสักคน เช่น เขามีปัญหาแล้วเขาเอามาปรึกษากับเรา แล้วเราดูเป็น support ที่ดี เป็นคน support ที่ดี หรือเราให้กำลังใจเขาหรืออะไรใด ๆ ก็ตาม บางอย่างที่เราทำให้เขาใน episode นี้ทำให้เขารักเรามากกว่าเดิมนะคะ ในขณะเดียวกันพอเขารู้สึกดีกับเรามากกว่าเดิมแล้วเนี่ยเขากลับรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์บางครั้งนะบางครั้ง เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะหมกมุ่นเรื่องคุณพอสมควร เพราะฉะนั้นใน episode เนี้ยความรู้สึกของเขาเนี่ยพอหมกมุ่นมากๆแล้วไม่ได้อะไรในแบบที่ต้องการ มีบ้างที่หงุดหงิด มีบ้างที่นอยคนเดียวอยู่ดีๆ ก็นอยไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีอยู่ แต่มันเป็น ด้วยความที่แบบอารมณ์เขาเป็นค่อนข้างเยอะอะความรู้สึกค่อนข้างมาก มันก็เลยมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าบางครั้งบางทีนางก็นอย บางครั้งบางทีนางก็มีความกังวลบ้างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้พัฒนา แล้วมันจะได้พัฒนาไหมในอนาคต หรือผมต้องรอนานแค่ไหน หรืออะไรยังไงเงี้ย มันก็จะมีอยู่ แต่ใดๆคือมันเป็นความคิดในทาง negative เพราะว่าไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่ถามว่าจะเป็นปัญหาไหมในความสัมพันธ์นี้ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร เพราะว่านางนอย นางก็หายเองนะคะ เพราะดูแล้วความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรไงทุกคน มันเป็นความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้น แต่ว่าเหมือนกับว่ามีคนใดคนหนึ่งอยากจะพัฒนาไปแบบเร็วกว่านี้ แต่อีกคนนึงบอกว่าแบบช้าก่อน ใจเย็นๆ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าไม่ได้ปฏิเสธไปเลยซะทีเดียวนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าพยายามประคับประคองไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะ positive พอสมควรด้วยนะคะ ทีนี้ เรามาดูกันว่าการ take action นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากชาวธาตุไฟของเรากันก่อนนะ episode นี้ธาตุไฟตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่จะ take action ยังไงคะ กับเขาคนนั้น เจ็ดดาบ คุณเองก็ลดการ์ดของตัวเองลงมาพอสมควรเหมือนกันนะ พยายามที่จะ เปิดช่องเปิดโอกาสให้คนคนนี้เข้ามาในชีวิตมากขึ้น ในขณะเดียวกันคุณก็ยังระมัดระวังตัวอยู่ดี อาจจะเป็นเพราะว่าคุณผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆค่ะ มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวในทุกๆ step ของความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่ามันจะดีขึ้น มันจะแย่ลง มันจะมีปัญหา มันจะไม่มีปัญหา คือคุณก็ยังแบบวางตัวเองอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยอยู่ดี นะคะ ประมาณนี้ และใน episode นี้มีเกณฑ์ที่ว่า จะได้เจอกันนะ หรือว่ามี plan ที่ว่าจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน หรือว่าเดทกัน มีเกณฑ์เจอกันสูงมากๆเลยค่ะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้แบบมีสภาวะ หรือว่าสถานการณ์ที่ ทำให้รู้สึกประทับใจกันและกันนะคะ ทีนี้ เขาล่ะคะ เขาจะทำยังไงกับเราต่อไป ใน episode นี้ ธาตุไฟบางทีอาจจะรู้สึก <laughs> เขาเรียกว่าไงดีล่ะ รู้สึก แอบรำคาญเล็กๆ ใช้คำว่าเล็กๆ ในบางที เพราะดูว่าใน episode นี้คนที่คุณไปดีลด้วยค่อนข้างคลั่งรักพอสมควรและนางก็แบบ นอย แอบเยอะ บางครั้ง บางเรื่อง แต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลเหมือนเราก็เข้าใจแหละว่าเขาเองก็รู้สึกดีๆกับเรานะคะ แล้วเขาจะมีการ take action ยังไงกับเราอีกคะ เรา แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนไพ่กระจาย ในส่วนของการ take action เขาเองยังทำงานหนักต่อไปในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ยังอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีมัน work อยู่ แล้วก็พยายามที่จะประคับประคองความรู้สึกของตัวเองไม่ให้ negative มากนักนะคะ อย่างที่บอกไปเขาชอบเรามาก เขารู้สึกดีกับเรามาก และเขามีความคาดหวังต่อเรามากพอสมควร บางครั้งบางทีอาจจะทำให้เราอึดอัด แต่ใดๆใน episode นี้ไม่เห็นถึงเรื่องของการทะเลาะกัน มีแต่เรื่องของการนอย พอคุยกันก็เข้าใจ ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะสบายใจ เพราะว่าคุยกันด้วยเหตุผลแล้ว get แล้วมันโอเคมัน work นะคะ แล้วก็ดูเหมือนต่างคนต่างมีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ บางเคสคุณทั้งคู่มีเคมีค่อนข้างที่จะตรงกันมาก หรือว่ารู้สึกผูกพันกันมาก เจอกันไม่นานแต่ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบรู้จักกันมานานมาก หรือว่าเราเคยรู้จักคนคนนี้แล้วมันมีความรู้สึกผูกพันอะไรใดๆอยู่ในใจนะคะ ใดๆใน episode นี้ของชาวธาตุไฟซิดว่า happy นะคะ เราจะได้รับรู้อะไรที่ชัดเจนมากขึ้นว่าคนข้างๆของเราเขารู้สึกยังไงกับเรา เขาอยากไปต่อเขาจริงจังหรือว่าเขาอะไรยังไงแบบไหน เราจะได้รู้ได้เห็นหรือว่าเราอาจจะได้รับรู้อะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะทำให้เราสบายใจมากขึ้นในการที่แบบจะไปต่อหรือว่าในการที่จะให้ใจเขานะคะ ทีนี้ Oracle ออกมาว่ายังไงบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ Chemistry ค่ะ ใบที่2 Soulmate ใบที่3 Calling in your soulmate นะคะ soulmate soulmate และก็ soulmate นะคะ ค่อนข้าง happy พอสมควรนะคะสำหรับธาตุไฟใน episode นี้อย่างที่ซิดบอกไปตั้งแต่แรกแรกเคมีตรงกันเคมีเข้ากันบางคนนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอคนที่คุณไปขอพรมา คือไม่ว่าจะไปขออะไรไว้ยังไงก็แล้วแต่อาจจะได้แบบนั้นออกมาเลย ซึ่งคุณ happy มากนะคะ แล้วก็ energy soulmate ก็มีนะคะ แต่ว่าใดๆก็คือก็ ให้คำแนะนำเขาก็ออกมาบอกว่านี่แหละค่ะ go with the flow ก็คือก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองค่อยๆเป็นค่อยๆไป เอาในแบบที่ตัวเองรู้สึกว่าสบายใจนั่นแหละ ในแบบที่ตัวเองรู้สึกว่ามันโอเค มันปลอดภัยแบบนี้คือดีแล้วสำหรับคุณ ซึ่งมองว่าความสัมพันธ์นี้ขึ้นอยู่กับ คนที่ดูมีปมในความสัมพันธ์น่ะว่าจะสื่อสารยังไง หรือว่าจะพูดคุยยังไงให้ความสัมพันธ์นี้ออกมาเป็นยังไง คือมันยังสามารถ handle ได้อยู่นะคะ แล้วก็ใดๆก็ยังเห็นว่าความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะ happy แล้วก็ดูแล้ว episode นี้ได้รู้จักกันมากขึ้น รู้สึกและจะมีความรู้สึกให้กันมากขึ้นนะคะ ตกหลุมรักกันมากขึ้น หรือว่ามีสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกประทับใจกันมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ถือว่า happy มากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีธาตุไฟ อันละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ